สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็น Suzuki XL7 นะคะ ลูกค้าเข้ามาเสริมความหล่อให้กับรถ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นแม็กยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นแม็กกับยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็ก SSW สามสี่แปด นะคะ ลูกค้า แม็กตัวนี้นะคะ ความกว้างล้ออยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ สามสิบห้า นะคะ ลูกค้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมยาง TOYO Tire ค่ะ รุ่น Pocket Comfort ทู เอส นะคะ ลูกค้า ไซส์ สองศูนย์ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ลูกค้า ยางตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกเคลมเส้นใหม่ให้ลูกค้าฟรี หกสิบ วันนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะเข้ามาที่ร้านของเราเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Suzuki XL7 ที่เข้ามาเปลี่ยนแม็กยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นแม็ก SSW สามสี่แปด นะคะ ลูกค้ามาพร้อมยาง TOYO C ทู เอส นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ